ทำอะไรกินเนาะ ต้องดูให้จบนะคะ แล้วที่เห็นนี่คืออะไรเอ่ย มันฝรั่งจ้า และนี่คือไก่ทอดจ้า ทำง่ายๆ แค่แกะกล่อง แล้วก็เอาใส่เครื่องอบไร้น้ำมันแค่นั้นเองจ้ะ ก็อย่ากินแต่อาหารทอดๆ มันๆ เด้อจ้ะเด้อ มันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเนาะ เราก็ต้องมีนี่เลยจ้า กินสลัดไปด้วยเลยเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ มี spinach มี iceberg มีเห็ดนะคะ มีมะเขือเทศ มีแครอท มีชีสด้วยนิดนึง มันฝรั่งต้มสุกแล้วก็นี่เลยจ้า ใส่เนยลงไป ซิดปานใดมันก็บ่ยอมลง มันคือดื้อแท้ เนยลงไปเถอะแม่ เติมด้วยเกลือนะคะ เพิ่มรสชาตินิดนึง มันจะได้ไม่จืดเกินไป ที่เห็นดำๆ นี่คือพริกไทยดำเด้อ บ่แม่นมดเด้อจ้า ใส่นมสดลงไปนิดนึงนะคะ ถ้าใส่เยอะมันก็จะเหลว ถ้าใส่น้อยเกินไปมันก็ข้นเกิน พอใส่เครื่องปรุงทุกอย่างแล้วก็ลุยเลยจ้า กดๆ บีบๆ ใครมีเครื่องปั่นก็ปั่นได้นะจ๊ะ หรือใครมีเครื่องบดก็บดได้เด้อ แต่แพมไม่มีนะคะ มีแต่อันนี้เนาะ ต้มสุกดีๆ เนาะ มันก็เปื่อยยุ่ยนะคะ มันก็ทำง่ายอยู่ ไม่ได้ยากอะไรเนาะ กว่าจะทำอาหารเสร็จแต่ละมื้อนี่เลยจ้ะ ดูเจ้าตัวเล็ก ม่วนหลายเล่นกับแม่ แต่แม่ไม่สนุกนะลูก กดๆ บีบๆ ก็จะได้ประมาณนี้นะจ้า คนไปนิดนึง แม่แพมก็เติมนมไปนิดนึงนะคะ มันจะได้แบบว่าไม่ข้นเกินไปเนาะ ก็แล้วแต่ความชอบนะจ๊ะ แต่แพมชอบประมาณนี้เนาะ อาจจะข้นไปนิดนึง Mashed potato หรือมันบดบ้านเรานั่นเองเนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยจ้า เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟตักใส่จานได้เลยจ้า มันบดทำง่ายๆ สไตล์แม่แพม ใครอยากเอาไปทำก็ลองดูได้ด้วยจ้าเด้อ แล้วแต่ความชอบนะคะ มันไม่ได้ทำยากอะไรเลยจ้า จานนี้ก็จะเยอะนิดนึงสำหรับของคุณพ่อบ้านเนาะ ไก่ทอดก็เรียบร้อยนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือน้ำเกรวี่ค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมาก แค่ต้มน้ำเดือดๆ แล้วก็ผสมผงเกรวี่ลงไป แล้วก็คนๆๆๆ นะคะ ให้ได้ปริมาณที่พอดี อย่าให้ข้นเกินไปหรือเหลวเกินไปนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ขอบคุณมากนะคะที่รับชมจนจบ บ๊ายบาย